ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญกระสาบหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญซึ่งหายากลำดับที่ เก้า นะครับ มีการผลิต ค่อนข้างเยอะแต่ว่าหายากเป็นลำดับที่ เก้า นะครับ เหรียญนี้นะครับด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ด้วยครุยราชวงศ์จักรีครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ แล้วก็จะด้วยข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ ผมพลิกไปตรงขอบนะครับ มีฟันเฟืองแบบถี่แบบนี้นะครับ แบบธรรมชาติเหรียญไทยนะครับพลิกไปชมด้านหลังที่เป็นตัวนะครับชี้บอกถึง มูลค่าและคุณค่าคือจารึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หนึ่ง บาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับและก็เริ่มสะสมกันมากขึ้นและมีจำนวนน้อยลงมากนะครับตอนนี้หายากเป็นลำดับที่ เก้า นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมจะรีวิวเหรียญและพระเครื่องต่างๆรวมถึงวัตถุมงคลที่ มีมูลค่าและคุณค่าให้ เอฟ ซี ได้ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ